ซะมามืดแท้ ว่าสิมามัดผักบัวโต้ลมอยู่หน้าบ้าน ผักบัวเฮา มัด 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 นี่ มัดแล้ว กู้มาแต่นาแล้วก็มามัด มัดโต้ลมอยู่หน้าบ้าน ไฟก็พอมืดๆ นี่แหละ มัดผักบัวซอยกันเด้อพี่น้อง เอามันปานนี้แล้วนะ พอดีได้ไหล ได้ไหลมามัด ไหลแช่น้ำ เหนียวดีดี โอ้ ลมคัก ลมอยู่หน้าบ้าน ลมคักลมแน่ มัดโดนเติบแล้วก็สิแล้วแล้ว ขี้ดินออก เป็นขี้ดินเหนียวเหนียว นี่ซ้อนหัวไป นี่ครับ นี่ผักบัว มัดผักบัว มัดหอมบัว หัวแก่นดีคัก หัวแก่นแล้วก็ <coughs> เสียไปอีก มันสิได้ไปหาแนวมัดอีก เฮ็ดสิได้มัดนี่กัน มัดไว้ถ้ากิน เก็บไว้ถ้ากิน ปลูกหอมปลอดสาร ลมพัดแล้วก็ตอกแห้งแล้วล่ะ ตอกไหล พี่น้องเบิ่ง ซ้อน ซ้อนหัวกัน ไหลก็สิเบิดบ่เหลือเส้นเดียว เอามาหน่อยก็ สิปิ้นหน้าไปทางพุ้นก็สิบ่เห็นหน้ากัน สิมืดบังเงา จ้าพี่น้อง มัดหอม มัดหอมรับลม เป็นจุกเป็นจุกไว้ แล้วมันสิมัดไว้แบบนี้ ต่อไปก็สิมามัดแบบนี้เนาะ ให้ใบเพิ่นเหี่ยวซะก่อน โอ้ ใส่ละตอกอีกเส้นหนึ่ง มันสิได้ใส่ตอกอีกเส้นหนึ่งเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 มันสิได้ 12 โห หนึ่งพอดี แต่ว่าบ่ได้เอามาเบิด คันมันเอามาเบิดก็สิ 15 จุกนี่ล่ะ นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ ผักหอมของเรา สวยงามเลย เดี๋ยวจะขนไปผึ่งไว้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มัดหอมแล้ว เหลืออีกกำหนึ่ง ไปหาแนวมามัดก่อน เบิดแนวมัดแล้ว